สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เดือน 7/64 นะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปชมเราก็มาดูผลสรุปของวันที่ 1 กันก่อนนะคะ วันที่ 1 ก็ได้ออก 517 เนาะล่าง 29 29 น้องหวึ่งก็เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ให้ไปแค่ 6 คู่เนาะ เข้า 29 นะคะ พี่น้องจ๋า มาเรามาตามต่อกันของวันที่ 16 นะคะ สำหรับของวันที่ 16 นะคะ ก่อนไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ ใครชอบก็ตามด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับชุด2ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าจะให้6คู่เหมือนเดิมนะคะ6คู่เอาเดี๋ยวน้องหวึงเปลี่ยนปากกาก่อนพี่น้องจ๋า6คู่นะคะ พี่น้องจ๋าก็จะมี41 53 57 62 82 แล้วก็ 73 นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะ มาดูชุดกันกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าชุดกันก็จะมี 36 58 86 นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวดูชุดเน้นก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดู3ตัวนะคะ พี่น้องจ๋านี้เลยแถวนี้เลยนะคะ ที่น้องหวึงชอบนะคะ นี่นะคะ ตัวที่ขีดสีแดงนะคะ คือชอบส่วนตัวนะคะ พี่น้องจ๋าเผื่อชอบตรงกันเนาะ สำหรับ3ตัวก็พี่น้องพูดผิดพูดถูกแล้วนะคะ ลิ้นพันกันจ้ะพี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ สำหรับ3ตัวนะคะ ก็มี962 อันนี้เหมือนกุญแจรถน้องหวึงเลยน้องหวึงชอบตามทุกงวดนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็มี6 8 2 2 7 3 นะคะ พี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะ พี่น้องจ๋าไม่ว่ากันนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องสาวหวึงพารวย Channel ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ